วันแรกแห่งศึกซักฟอกนะคะอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมตินะคะก็ปรากฏว่าช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีประโยคร้อนวลีเด็ดออกมามากมายประชาธิปไตยไหลย้อนกลับก็ดีนายกรัฐมนตรีตอบโต้นะคะคุณจุรินทร์อีกหลายประเด็นแต่ว่าในช่วงบ่ายเป็นเรื่องของการขยี้ไปที่ความโปร่งใสในเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตไปติดตามเรื่องนี้นะคะจากคุณยุวธิดาภูคำนวณรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
อืม ครับ อืม อืม
ค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะบรรยากาศที่รัฐสภาตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะฝ่ายค้านมุ่งอภิปรายประที่ประเด็นเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตถึงความโปร่งใสในโครงการนี้ค่ะด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ลุกขึ้นชี้แจงนะคะว่ายอมมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดจริงแต่จำต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้โครงการเดินหน้าต่อไปได้แล้วก็ยืนยันเลยนะคะว่าปลายปีนี้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเงิน 10,000 บาทจะโอนถึงมือประชาชนแน่นอนค่ะ ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะบรรยากาศของรัฐสภาเป็นการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ฝ่ายค้านสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นอภิปรายค่ะสะท้อนการทำงานตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาของรัฐบาลโดยนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลมองว่าการทำงานของรัฐบาลยังมีผลงานน้อยกว่าที่ควรจะเป็นค่ะแล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่านายกรัฐมนตรีหรือว่านายเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะคะเป็นนายกรัฐมนตรีแค่พาร์ทไทม์หรือเปล่าขณะที่นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่รัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขรายละเอียดแล้วก็มีปัญหาสับสนมาโดยตลอดโดยเฉพาะแหล่งที่มาของเงินก็มีการเปลี่ยนแปลงมา 5-6 ครั้งค่ะทำให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังต้องลุกขึ้นชี้แจงยอมรับว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริงๆในหลายมิติทั้งเรื่องของจำนวนคนที่เข้าร่วมโครงการเรื่องกลไกรายละเอียดปลีกย่อยรวมไปถึงแหล่งที่มาแต่ยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งไม่ใช่สิ่งที่พวกตนอยากเปลี่ยนแต่ต้องเปลี่ยนเพื่อให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตามข้อเสนอแนะข้อแนะนำของหน่วยงานที่ทำให้กลไกสามารถเดินหน้าแล้วก็เป็นประโยชน์ได้ย้ำว่า 10 เมษายนนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการแล้วก็เชื่อมั่นว่าภายในปีนี้กลไกทั้งหมดจะสามารถมีความพร้อมเติมเงิน 10,000 บาทให้กับประชาชนได้ภายในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
โครงการนี้เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของรายละเอียดกันมาโดยตลอดแล้วมันก็สร้างความสับสนนะคะรัฐบาลยิ่งแถลงก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะถึง5ครั้งด้วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแหล่งที่มาของเงินค่ะเพราะว่าตอนก่อนเลือกตั้งเนี่ยท่านเคยบอกว่าจะใช้งบประมาณปี67นะคะแต่พอท่านมาเป็นรัฐบาลท่านก็พบว่างบประมาณปี67ไม่พอค่ะท่านก็เลยเปลี่ยนจะไปกู้ออมสินค่ะเพียงแต่ว่ากฤษฎีกาได้มาห้ามไว้ค่ะบอกว่ากู้ไม่ได้นะคะมันผิดพรบออมสินในเรื่องของวัตถุประสงค์ค่ะไม่ใช่ดิฉันเป็นคนพูดว่าทำไม่ได้นะคะต่อมาค่ะท่านก็มีแนวคิดไอเดียว่าจะใช้งบผูกพันนะคะสัก2ปี67 68นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกว่ามันผิดพรบเงินตรานะคะต้องมีเงินมากองไว้ข้างหน้าก่อนนะคะต่อมาเปลี่ยนรอบที่3ค่ะนายกแถลงเองค่ะบอกว่าจะใช้ทั้งงบประมาณแล้วก็พรบเงินกู้
มีการเปลี่ยนแปลงจริงครับในหลายมิติทั้งเรื่องของจำนวนคนที่เข้าสู่โครงการ ทั้งเรื่องของกลไกรายละเอียดปลีกย่อยรวมถึงแหล่งเงินเองก็ตามเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งไม่ใช่สิ่งที่พวกผมอยากเปลี่ยนนะครับแต่เราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มันเป็นไปตามกรอบของกฎหมายที่มันเกิดขึ้นสองก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงตามข้อแนะนำข้อเสนอแนะของหน่วยงานที่จะทำให้กลไกสามารถเดินหน้าและ เป็นประโยชน์ได้แต่เราไม่ได้เปลี่ยนถึง 5-6 ครั้งครับ
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152
ค่ะคุณผู้ชมคะหากย้อนกลับไปดูการอภิปรายช่วงเช้า
ของวาระ 4ปีแล้ว
วิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะมีการอภิปรายอย่างดุเดือดเลยล่ะค่ะบอกว่านายกรัฐมนตรีเดินสายต่างประเทศเปรียบเสมือนแมลงวันบินไปบินมาแต่ไม่ได้อะไรทำให้ช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองค่ะดุเดือดเหมือนกันนะคะนายกเศรษฐาลุกขึ้นชี้แจงตอบโต้ฝ่ายค้านในประเด็นดังกล่าวว่าการเดินทางไปต่างประเทศทุกครั้งก็เป็นการเปิดโอกาสให้เกิดการค้าการลงทุนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่บินไปบินมาเหมือนแมลงวันขณะเดียวกันส่วนตัวก็ไม่อยากเห็นฝ่ายค้านเป็นแมลงหวี่คอยที่จะจ้องเล่นงานแล้วก็เล่นเกมการเมืองค่ะ
ในสิ่งที่
ครั้งที่บินออกไป ต่างประเทศเนี่ย นะครับเป็นการเพื่อเปิดโอกาสนะครับและสร้างการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งผมมั่นใจครับว่าผลก็จะตามมาไม่มีหรอกครับที่นายกจะบินไปเหมือนกับแมลงวันนะครับและในขณะเดียวกันก็ไม่อยากเห็นว่าพนักงาน ฝ่ายค้านเนี่ยเป็นแมลงหวี่นะครับซึ่งคอยจะจ้องเล่นแต่การเมืองนะครับทั้งที่รัฐบาลเองก็พยายามเดินหน้าอย่างเต็มที่ ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เอาละครับแต่ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเรามั่นใจว่าเราไม่มีนะครับถ้ามีก็อย่างที่ เมื่อกี้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติบอกแล้วว่าก็ นำข้อมูลมานำหลักฐานมานะครับก็ยินดีที่จะโต้แย้งนะครับหรือให้ความกระจ่างได้นะครับแล้วก็ยืนยันครับรัฐบาลก็ยังพร้อมที่จะ ทำงานเพื่อประชาชนต่อไป
ค่ะคุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะเป็นสสพรรคฝ่ายค้านกำลังอภิปรายรัฐบาลถึงกรณีการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็การจัดการระบบความปลอดภัยเรื่องของการเงินของประชาชนนะคะซึ่งก็คาดการณ์กันว่าวันนี้การอภิปรายน่าจะเสร็จสิ้นสักเวลา ตีหนึ่ง ไปแล้วเพราะว่าฝ่ายค้านได้เวลาอภิปราย 22 ชั่วโมงไม่ยอมลดลงให้รัฐบาลเลยก็ต้องดูว่าการประชุมจะจบลงกี่โมงและพรุ่งนี้น่าจะเริ่มขึ้นได้ไม่ 9 นาฬิกาก็ 10 นาฬิกาเดี๋ยวเราจะมาเกาะติดให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้รับชมเช่นเคยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณยุวธิดาภูคำนวณนะคะ รายงานมาจากรัฐสภาค่ะ
ก็เรียกว่าวันแรกก็เข้มข้นดูเดือดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ